สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Auto Detailing วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Hyundai Santa Fe รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่อัดแน่นเพื่อรองรับความต้องการของครอบครัวและผู้ใช้งานยุคใหม่ เริ่มจากภายนอกของ Hyundai Santa Fe สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นและแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ใหม่มาในแนวสี่เหลี่ยมผสมความดุดัน ทำให้รถดูแข็งแกร่งและล้ำสมัยมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบเป็นทรง S-shape ทำให้รถมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ส่วนด้านข้างเน้นเส้นสายเหลี่ยมชัดเจน ขอบซุ้มล้อดีไซน์หนาเสริมความบึกบึน และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่มีให้เลือกตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วซึ่งช่วยเพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ ด้านท้ายก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายแบบ S-shape เข้ากับด้านหน้าได้อย่างลงตัวประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ Smart Tailgate ที่จะเปิดเองเมื่อผู้ขับถือกุญแจเข้าใกล้ ทำให้สะดวกต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ภายในห้องโดยสารของ Santa Fe สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ฮุนไดเลือกใช้แนวคิดการออกแบบแบบ Outdoor Lifestyle ที่ให้ความรู้สึกโปร่งกว้างและสะดวกสบายเบาะนั่งจัดวางได้ถึง สาม แถวรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด เจ็ด คนวัสดุที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นเกรดพรีเมียมมากขึ้น ทั้งหนังแท้และวัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คอนโซลกลางออกแบบใหม่พร้อมหน้าจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รวมทั้งหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ไว้ในดีไซน์เดียวกัน รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Bose ที่ช่วยยกระดับบรรยากาศการเดินทางได้เป็นอย่างดี จุดเด่นอีกอย่างคือพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขึ้นมากเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน เนื่องจากตัวรถออกแบบให้ท้ายเป็นแนวเหลี่ยมทำให้เปิดใช้งานพื้นที่ด้านหลังได้เต็มประสิทธิภาพ เหมาะกับการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ไม่ว่าจะใส่กระเป๋าเดินทางอุปกรณ์แคมปิ้งหรือจักรยานก็ทำได้สะดวกมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความสะดวก เช่นระบบปรับอากาศแยก สาม โซนช่องชาร์จไร้สายและช่องเสียบ ยู เอส บี-C สำหรับทุกแถวที่นั่งทำให้ผู้โดยสารทุกคนสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้พร้อมกันอย่างสะดวก ด้านสมรรถนะ Hyundai Santa Fe สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายขุมพลังขึ้นอยู่กับตลาดที่จำหน่ายเริ่มจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตร สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดไปจนถึงระบบไฮบริด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบหก แรงม้าช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่สามารถขับด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ในระยะทางราว ห้าสิบ กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการลดการปล่อยมลพิษ ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เอช ที อาร์ เอ ซี ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ช่วงล่างของ Santa Fe สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับทั้งความนุ่มนวลในการขับขี่ในเมือง และความมั่นคงเมื่อต้องเดินทางไกลบนทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดเบาๆระบบช่วยขับขี่ก็มาครบครันไม่ว่าจะเป็น Smart Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้การขับและจอดรถคันใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ในเรื่องราคา Hyundai Santa Fe สองพันยี่สิบห้า จะมีความแตกต่างไปตามแต่ละประเทศ แต่โดยประมาณจะเริ่มต้นราวๆ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ล้านบาทในตลาดต่างประเทศ หากนำเข้ามาไทยคาดว่าราคาจะอยู่ราว สอง ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่ให้มา ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับ ทั้งดีไซน์ใหม่ความกว้างขวางเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ครบครัน สรุปแล้ว Hyundai Santa Fe สองพันยี่สิบห้า คือ SUV รุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งและล้ำสมัย ภายในที่หรูหราและกว้างขวางสมรรถนะที่เลือกได้ทั้งแรงและประหยัด รวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัย นี่คือหนึ่งในรถที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างแท้จริง แล้วทุกคนคิดยังไงกับ Hyundai Santa Fe สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ครับ ชอบดีไซน์ใหม่ที่ออกมาแนวเหลี่ยมแข็งแรงแบบนี้หรือยังชอบรุ่นเก่าที่ดูโค้งมนกว่านี้มากกว่า คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Detailing ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่า